สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleByตุ๊กค่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนไปเนี่ย เตรียมตัว เรื่องอะไร เตรียมตัวรับนะคะเตรียมตัวใช้นะคะธนบัตรใหม่ 50 และ 100 บาทจะเริ่มใช้เดือนนี้นะคะ พฤศจิกายนคนแห่รีวิวรุ่นนี้ เจอปัญหาเยอะ จริงเหรอ หรือว่าเจอปัญหาอะไรบ้างก็หลังจากที่ เราใช้แบงค์50นะคะ แบงค์50แล้วก็แบงค์100นะคะที่เป็นแบบกระดาษเนี่ยนะคะแบงค์50แล้วก็แบงค์100ที่เป็นกระดาษนะคะ ปกติอะเนาะ นี่นะคะ นี่คือปัญหาของแบงค์500ที่เป็นกระดาษค่ะ แต่ออกใหม่เดือนพฤศจิกา21นะคะ ก็น่าจะเป็นโพลิเมอร์ค่ะ หรือว่าเป็นพลาสติกเหมือนกับ ธนบัตรชนิดละ20 บาทนะคะ นี่กับสิ่งที่เจอนะคะ รุ่นเก่านะ รุ่นเก่านะคะ ธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ เตรียมใช้ธนบัตรแบบใหม่ชนิด 50 และ 100 บาทเริ่มใช้พฤศจิกา 2568 นะคะ ก็ไปส่องความเห็นประชาชนนะคะที่เคยใช้ชนิดเดียวกันในรุ่น 20 บาทนะคะ เจอปัญหาอะไรบ้างนะคะ เขาก็บอกว่าแค่แบงค์20 ก็ ตกกรอบหมดแล้ว แล้วชอบติดกันด้วยเวลาใช้ ให้ใครต้องดูดีๆเลยค่ะนะจากกรณี จริงๆแล้ว แบงค์50ก็แบงค์20นะคะ แบงค์20โพลิเมอร์ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะคะก็คือมีปัญหาในเรื่องของ การพับ การเก็บที่ค่อนข้างจะยากนะคะหรือว่าใครพบปัญหาอะไรนะคะคอมเมนต์กันมาหน่อยแล้วกันนะคะว่าอยากใช้นะคะรุ่นไหนโพลิเมอร์ที่เป็นพลาสติกเหมือน ฉบับละ20 บาทนะคะทุกคน อันนี้ พอลิเมอร์ โอ้ยหน่อพอลิเมอร์อันนี้ค่ะที่เป็นพลาสติกนี่นะคะที่แบงค์20 บาทนะคะที่เราใส่กันอยู่เสมอนี่แหละเนี่ยนี่เขาจะเปลี่ยนแบงค์50เนี่ยนะคะ ฉบับละ50และฉบับละ100ที่เป็นเนี่ยที่เป็นกระดาษนะคะนี่ก็เป็นกระดาษนะคะก็แบงค์ชาติบอกว่า ป้องกันในเรื่องของ การปลอมแปลงอะไรทำนองนี้แหละนะคะ แต่นะคะเมื่อเขาถูกถ้าเป็นพลาสติกนะคะนี่รุ่นใหม่ก็จะเป็นพลาสติกนะคะทุกคน ถ้ารุ่นใหม่เป็นพลาสติกนะ เขาก็จะกรอบนะคะกรอบแบบไหนเมื่อโดนไฟนะคะก็จากกรณีธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะเตรียมออกใช้ธนบัตรฉบับละ50และ100บาทนะคะที่พิมพ์ด้วยวัสดุโพลิเมอร์ที่เป็นพลาสติกแบบพิเศษไม่ดูดซึมความชื้นนี่เห็นไหมนี่ อันนี้เป็นกระดาษจะดูดซึมความชื้นนะคะแล้วก็สกปรกประมาณนั้นแหละนะคะ มีความทนทานต่อการใช้งานมากกว่านะคะธนบัตรแบบกระดาษนะคะจึงช่วยให้ธนบัตรหมุนเวียนมีสภาพใหม่และสะอาดนะคะแล้วก็มีอายุการใช้งานนานขึ้นจากการออกใช้ธนบัตรโพลิเมอร์ชนิดละ20บาทที่ผ่านมาพบว่าธนบัตรมีอายุการใช้งานเฉลี่ยนานถึง8ปีหรือนานกว่าธนบัตรกระดาษถึง4เท่า ซึ่งจะช่วยลดการผลิตธนบัตรใหม่เพื่อทดแทนที่ชำรุดได้อย่างน้อยปีละ350ล้าน ฉบับนะคะเป็นการลดต้นทุนของระบบ ลดการใช้ทรัพยากร และเป็นผลดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ธนบัตรฉบับละ ธนบัตรโพลิเมอร์ชนิดราคา50บาทและ100บาทยังคงมีเอกลักษณ์โดยรวมเหมือนกับธนบัตรกระดาษที่หมุนเวียนในปัจจุบันและมีการต่อต้านการปลอมแปลงด้วยมาตรฐานที่สูงด้วยเทคโนโลยีทันสมัยนะคะโดยมีจุดสังเกตที่เด่นชัดกว่าธนบัตรกระดาษ มีช่องใสที่สามารถมองทะลุมีช่องใสนะคะที่สามารถมองทะลุได้ทั้งสองด้านและมีลายนูนบอกชนิดราคาในช่องใส รวมถึงพิมพ์ด้วยหมึกพิมพ์พิเศษเมื่อพลิกเอียง จะเปลี่ยนสีหรือ เหลือบสีได้ นอกจากนี้ธนบัตรทั้งสองชนิดราคายังเพิ่มจุดสังเกตสำหรับผู้มีข้อจำกัดในการมองเห็นด้วยการพิมพ์นูนสัญลักษณ์ ในสัญลักษณ์อักษรเบรลที่สื่อถึงชนิดราคาและมีเส้นเฉียงนูนใสบริเวณขอบธนบัตรทั้งสองด้านจึงช่วยให้มีจุดสัมผัสที่เด่นชัดมากขึ้นธนบัตรโพลิเมอร์ชนิดราคา50และ100บาท มีกำหนดออกใช้หมุนเวียนในวันที่ 21 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้แหละนะคะประชาชนก็สามารถเบิกถอนผ่านธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินนะคะเฉพาะกิจทุกแห่งได้นะคะโดยธนบัตรโพลิเมอร์ชนิดราคา100บาทสามารถเบิกถอนผ่าน เครื่องฝาก ATM หรือว่าถอนเงินสดอัตโนมัตินะคะ ATM CDM นะคะแล้วก็ธนบัตรทั้งสองชนิดราคานะคะสามารถใช้กับเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติได้ทั้งนี้ประชาชนยังสามารถ ใช้ธนบัตรกระดาษชนิดราคา50และ100บาทที่หมุนเวียนได้ตามปกตินะคะส่วนล่าสุดค่ะ 3 พฤศจิกายน 2568 นะคะที่ผ่านมานะเพจ Facebook ผู้บริโภคนะคะก็ออกมาอัปเดตให้ประชาชนนะคะเตรียมตัวนะคะในการใช้งานธนบัตรพอลิเมอร์ชนิดราคา 50 บาทและ 100 บาทชนิดใหม่ที่เตรียม อาจจะเริ่มใช้ 21 พฤศจิกายนนี้นะคะพร้อมระบุข้อความว่าเวลารีดผ้าอย่าลืมเอาออกแล้วกันรับทราบนะพร้อมกับแชร์เคสของธนบัตรพอลิเมอร์ชนิดราคา 20 บาทที่โดนความร้อนสูงๆจะเปลี่ยนสภาพไปจึงอาจต้องระวังมากขึ้นโดยเฉพาะก่อนรีดผ้าเป็นต้นขณะที่ความคิดเห็นจากโลกออนไลน์ก็พบว่ามีการสะท้อนถึงปัญหาที่ใช้งานธนบัตรพอลิเมอร์รุ่น 20 บาทเช่นโดนน้ำแล้วหยิบยากมากมันมืนเนาะ มันรื่นค่ะมันรื่นนะคะมันลื่นมันก็จะหยิบยากๆหน่อยนะคะ มันจะติดกันเป็น2ใบจากใจแม่ค้าหยิบทอนยากดึงนับแรงหน่อยก็ขาด ต้องค่อยเก็บธนบัตรชำรุดไว้หลายๆใบเพื่อไปแลกที่ธนาคารและแบบกระดาษดีกว่าแบบใหม่เป็นต้น จริงๆแล้วเนี่ยค่ะในเรื่องของ ธนบัตรนะก็จะมีในเรื่องของ ผู้บริโภคนะคะหลายๆคนนะคะจากใจแม่ค้าเจอแบงค์ขาดบ่อยมาก รวบเก็บไปธนาคารเอาค่ะไม่งั้นขาดทุนรายวันเลยนะคะธนาคารเขาก็รับแลกอยู่นะนะคะแต่ก็เป็น บางธนาคารนะคะ เขารับแลกอยู่เป็นบางธนาคารนะถ้าเป็นธนาคาร นะ แต่แบบกระดาษดีกว่าแบบใหม่อีกนะคะก็จะเป็นตัวอย่างนี่เป็นกระดาษนะคะ มันก็สกปรกอยู่นะทุกคน แต่ว่ามันก็ใช้ง่ายกว่าแบบโพลิเมอร์ไหมอ่ะก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะคะยังไงก็เนี่ย เรามาดูกันแล้วกันนะคะว่า21 พฤศจิกายนนี้เนี่ยค่ะ ออกมาเนี่ยค่ะธนบัตรฉบับละ50และ100ที่ออกใหม่เนี่ยจะสวยงามประการใดนะคะหรือจะเป็นอย่างไรนะคะจะเป็นทุกข์ของผู้บริโภคหรือเปล่านะคะนำเรื่องราวนะคะอัปเดตนะคะจากแบงก์ชาตินะคะเตรียมใช้ธนบัตรโพลิเมอร์ชนิดราคา50แล้วก็ชนิดราคา100บาทนะคะในวันที่21 พฤศจิกายน 2568 นี้แหละนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ